คณะราษฎร มีสายของนายปรีดีพนมยงค์ซึ่ง เขาจะอ้างว่าเป็นสายของภาคประชาชน และมีสายของทหารไม่ว่าจะเป็นจอมพลป.พิบูลสงครามหรือจะเป็นพญาพหลอะไรต่างๆเนี่ยฮะ รู้กันอยู่แค่นั้นแล้วทำไมตอนนั้นถึงต้อง ไม่บอกให้หมดว่า มี มุสลิม4คนซึ่งทำงานสำคัญด้วยนะฮะผมต้องใช้ว่างานสำคัญนะครับเพราะว่าอะไรฮะ ถามว่าคนจะไปปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยนะฮะ ไปยึดอำนาจไปปล้นพระราชอำนาจจากรัชกาลที่7ถ้าวันนั้นวันที่24มิถุนายนนั้นไม่มีปืนนะฮะ ไม่มีปืนเนี่ยจะทำสำเร็จไหมท่านผู้ชมตอบหน่อยฮะ ใครเห็นไหมครับว่าถ้าวันนั้นไม่มีปืนเนี่ย ไม่มีปืนไปเนี่ย ครอบครัวศรีจรูญซึ่งขายปืนนะครับ ขายปืนอยู่พาหุรัตน์เนี่ย แล้วเป็นคนไปสั่งปืนเข้ามาโดย วันที่ก่อนจะมาถึงก็คือบอกว่าของที่สั่งไว้ได้มาแล้วเนี่ยนะฮะ จนทำให้ กลุ่มคณะราษฎรสายทหารมีปืน แล้วเข้าไปสนามหลวงเข้าไปสถานที่สำคัญ ไปจับ นะครับ ผู้แทนพระองค์ของรัชกาลที่7ไว้เป็นตัวประกัน นอกจากนั้นมีคลิปที่หลุดเป็นหลักฐานอีกมาว่า แม้แต่ในวังต่างๆนะฮะในวังต่างๆผมไม่ได้พูดถึงวังเฉพาะเชื้อพระวงศ์ของรัชกาลที่7อย่างเดียวนะครับ วังเนี่ยมีเชื้อสายของพระมหากษัตริย์เต็มไปหมดครับไม่ว่าจะเป็น ของเชื้อสายรัชกาลที่1 2 3 4 5 6 7แล้วพวกทหารก็ไม่กล้าเข้าไปฮะ จึงให้สายมุสลิมเนี่ยฮะเป็นคนขนเอาปืนไปจับเชื้อพระวงศ์ฮะ เป็นคนเอาเชื้อพระวงศ์เนี่ยจับเชื้อพระวงศ์เป็นตัวประกันฮะเป็นคนไปรวมเชื้อพระวงศ์รวมเชื้อเจ้าของไทยเราเนี่ย ไปรวมมาแล้วพวกมันเนี่ยเป็นคนประจับเป็นคนประกบเชื้อพระวงศ์ของราชวงศ์จักรีเราเนี่ยฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ สิ่งที่นายปรีดีพนมยงค์ทำนั่นคืออะไรรู้ไหมฮะ ออกเอกสารมาว่า ถ้าใครไม่ทำตามขัดขืน ก็จะทำร้ายเชื้อพระวงศ์ของไทย แล้วเอกสารนี้ว่อนไปทั่วแม้กระทั่งส่งไปถึงในหลวงรัชกาล7ของเราฮะ ไปข่มขู่ในหลวงรัชกาลที่7ว่าต้องกลับมาจากวังไกลกังวลให้กลับมาเซ็นสละพระราชอำนาจ นี่คือความชั่วช้าของพวกมันฮะ แล้วเรื่องอย่างนี้ทำไมไม่ลงไว้เป็นประวัติศาสตร์ล่ะถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงอ่ะ ทำไมต้องปกปิด ทำไมต้องปกปิดมา90 ปี ท่านผู้ชมครับ ผมมีเอกสารสำคัญอีกชุดหนึ่ง แต่วันนี้ผมจะไม่พูดให้เพราะว่า ผมต้องเตรียมเรื่องราวเพื่อให้มันแมทกับการทำรายการวันนี้ แต่ผมขอเกริ่นสั้นๆฮะว่า ก่อนหน้านี้เราแกะรอยว่า ตั้งแต่สมัย บูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ฮะ ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยาจนมาทั้งกรุงรัตนโกสินทร์ กษัตริย์ไทยทุกพระองค์ นะครับ ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ อุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนา เป็นหลักอย่างเดียวฮะ ส่วนมุสลิม ก่อน 2475 มีการแต่งตั้งจุฬาราชมนตรี แต่นั่นคือสายเปอร์เซีย แต่งตั้งมาเพราะว่าเพื่อให้เป็นเรื่องของการค้าขาย เพราะมันมีมุสลิมที่มาจากชายแดนเนี่ย แล้วมันก็ต้องมีการพูดคุยภาษาของ อิสลามเขา ก่อนหน้านี้ คนที่เป็นจุฬาราชมนตรีเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสายชีอะ คือในเรื่องของการค้าขายอย่างเดียว ไม่ได้คิดในเรื่องการยึดครองประเทศฮะ แต่พอ 2475 มันไปปลดเขาฮะ มันไปปลดเขาครับ แล้วปรีดีพนมยงค์คนนี้นี่แหละ ถึงไปแต่งตั้งนายซัมซุดดินมุตตาฟา เปลี่ยนชื่อมาให้นามสกุลคล้ายกับตัวเองนั่นคือแช่มพรหมยงค์ แล้วแต่งตั้งมันขึ้นมาเป็นจุฬาราชมนตรีคนแรกในสายซุนนี ไม่ใช่แค่แต่งตั้งอย่างเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับ ข้ออ้าง ท่านผู้ชมครับ ในหลวงรัชกาลที่ 7ท่านแทบเรียกว่าตอมใจอ่ะ เพราะว่าอะไร2475ตอนมันอ้างว่า ยึดพระราชอำนาจจากรัชกาล7เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตย นะใช้ชื่อคำว่าคณะราษฎรชื่อแบบโอ้โหคิดว่ามาจากประชาชน